คือนั่งวินมาหัวแบบ <laughs> หัวเหมือนเซ็ตผมเลย ข้างหน้า วันนี้จะมา 15 นาทีกับการไลฟ์ขาย Music Box คือวันนี้หนูไปซ้อมมาใช่ไหม แล้วหนูก็รู้สึกได้ว่า เสียงหนูแห้งมาก คือแบบแห้งแห้งจริงๆ ขนาดหนูร้องแค่แบบ ไม่ได้ร้องมากขนาดนั้นใช่ไหม แบบจำนวนเพลงไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเพลง By Hero ดูใช้พลังกว่าที่คิด <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ ก็นิดนึงค่ะ เจ็บคอรู้สึกว่าเสียงมันแห้งๆนิดนึง ใช่ แล้วก็อีกเรื่องก็คือ ยังไม่ได้หาชุด <laughs> สวัสดีค่ะมาทันด้วยเก่งมากค่ะ คือเหมือนแบบว่า มีเตรียมไว้แล้ววันนี้ก็แบบไปเดินดูมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแบบใส่ชุดไหนดีในเพลง By Hero อะไรอย่างงี้ ใช่ สาวแว่นเหรอ ใช่เพิ่งไปซื้อมาวันนี้น่ารักไหม คือรู้สึกว่าเหมือนวันนี้ก็แต่งตัวแบบปกติใช่ไหม แต่รู้สึกว่าแบบมันยังไม่เต็มก็เลยอยากได้แว่นอีกแล้ว ซึ่งมีประมาณ160อัน ก็ยังจะอันนี้ต่อไป เราดูคนเอาศอกเล่นเปียโน นี่ค่ะ หนูใช้หนังตาเล่น <laughs> เหงาแน่เลยเชียงใหม่ไม่มี ไม่ต้องห่วงทุกคนหนูจะ comeback มาแน่นอน เพราะว่า my friend หนูอยู่นี่ เพื่อนหนูอยู่ที่นี่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือ หนูก็คงจะบินมาหาเพื่อนมาเล่นกับเพื่อนบ่อยแน่นอน เชียงใหม่กรุงเทพบินชั่วโมงเดียวเองแป๊บเดียว บางทีเผลอๆใกล้กว่าเขาเรียกว่าอะไร ใช้เวลาน้อยกว่าอยู่ในกรุงเทพอีก รออยากไป โอ้วันนี้วันเกิดพี่ออมด้วยนี่นายังไม่ได้ happy เลย ทักทาย from fitness โอ้อยู่ฟิตเนสเหรอคะ <laughs> สู้ๆนะชื่อน่ารักไหม น่ารักไหมคะ วันนี้น้องฟอหรือพี่ปัน สุดแต่ใจจะไขว่คว้าเลยทุกคน <laughs> สุดแต่ใจจะไขว่คว้าว่าท่านจะมองผมเป็น คือหนูไม่อยากมีหน้ามาหรอ <laughs> แต่ว่ามันยังไม่ยาวสักที ถ้าทำได้ต้องไปซุปเปอร์เด <laughs> หมายถึงว่าเอาหนังตาเล่นเปียโนเนาะ ใส่แว่นนี้หล่อเลยจริงเหรอ <laughs> จริงเหรอคะ Hi I'm fan from เชียงใหม่ โอ้ Hi เป็นคนจีนเหรอ <laughs> อยากไปหาแต่ติด พรุ่งนี้มีใครมาบ้างไหมครับ หนูอยู่รอบตอนเย็น ใช่ แล้วมันเหมือนมีบัตร Express หรืออะไรสักอย่างด้วยใช่ไหม ยังซื้อได้นะ ไปกดกัน ไปกดกัน วันนี้ถ้าไลฟ์เก่งมากค่ะ ผมไม่ได้ไปดูนะพี่ งอนแล้วทำไมไม่มาดู ทำไมไม่มาดูเขาฮะ ทำไมไม่มาดู ตอนเย็นทานอะไร ก็เหมือนเมื่อกี้ซ้อมเสร็จแล้วก็ไปเดินซื้อเสื้อผ้าแล้วก็เหมือนกลับรอบรถตู้ไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจว่าจะนั่งกินบะหมี่เลข8ก็เลยไปนั่งกินบะหมี่เลข8คนเดียว <laughs> ใช่ แล้วก็เดินเดินอยู่แล้วก็เจอก็คุณแม่ของคุณนภัสนันท์ใช่ เมื่อวานก็เพิ่งไปกินแหนมเนืองมาด้วยกันก็เจออีกแล้ว Hi from Hungary <gasps> ยังดูได้ด้วยเหรอ ได้เล่นกี่เพลง บอกไม่ได้หรอกมันเป็นความลับ พรุ่งนี้นายก็รู้แล้ว ค่ะมีพันวัน อ๋อ วันนี้พันวันแล้วเหรอ Happy Anniversary ค่ะ ลางานไปไม่ได้จริงเหรอ มี เฮ้ย ก็แล้วแต่แม่คุณ แล้วแต่แม่คุณ อยากให้ลองคิดดู คือทุกคนหนูมีความลับจะบอกหนึ่งอย่าง คือถ้าใครได้มาดู Bye Hero พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย <laughs> ที่หนูซุ่มเขียนมานานมากแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำออกไปสักทีจนเหมือนเขาจะมีการแบบเหมือน rearrange ด้วยใช่ไหม แล้วปกติตอนนั้นน่ะหนูอ่ะจะไม่ได้เข้าท่อน bridge แบบไม่ได้เข้าท่อน bridge ของเพลง Bye Hero อะไรอย่างนี้ แบบเหมือนไม่ได้เขียนไว้เพราะกะว่าจะตัดจบเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าหนูลืมบอกเขาว่ามันไม่มี แล้วสรุปสุดท้ายก็กลายเป็นว่าหนูต้องเขียนท่อน bridge เพิ่ม ก็เลยเพิ่งนั่งเขียนเมื่อวานตอนกลางคืน แต่กลายเป็นว่าหนูชอบท่อนนั้นมาก รู้สึกว่าแบบพอตอนหัวโล่งๆแล้วได้คิดแล้วก็รู้สึกว่าถึงมันอาจจะไม่ได้แปลได้ตรงเท่ากับภาษาอังกฤษที่เราเขียนมาตอนแรกใช่ไหม แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร แต่ก็รู้สึกชอบในประโยคที่เราเขียนลงไปตรงนั้นมากๆ ใช่ แต่ว่าแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคน คือแบบว่าหลายๆ แล้ววันนี้ก็ได้ดูโชว์ของหลายๆคนด้วย บางคนก็แบบ unexpected มากๆ แบบบางคนอาจจะแต่ก่อนเคยเป็นแนวนี้ แล้วก็ข้ามไปเป็นอีกแนวนึงเลย ก็มี หรือบางคนก็อาจจะเป็นแบบตามสไตล์อยู่แล้วหรืออะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ว่าพวกเราก็ตั้งใจกัน <laughs> เต็มที่มากๆแล้วค่ะ แต่ท่อนนั้นมัน signature มากนะ จริงเหรอ ก็เลยแต่ว่ารู้สึกแบบดีใจนะที่ตัวเองได้เขียนท่อนนั้นออกไป รู้สึกว่านั่งเขียนเมื่อวานแล้วก็แบบ เอ้ยท่อนนี้เท่อะไรอย่างงี้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เปี่ยมล้นไปด้วย อันนี้สุดๆ เดี๋ยวนะ ไปหา นี่ไม่เป็นไรนะใครที่ไม่ได้มาก็รอดู <laughs> ในแท็กหรือว่าในอะไรต่างๆ ก็ได้ค่ะ โอ้ โอ้ what is this language? I can't. Wow, T top one song request out. Thank you. ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร Thank you ไปก่อน จะรอดูเสียดายที่ไม่ได้นั่ง VIP คุ้มค่าทุกคนแน่นอน VIP ก็จะคุ้มค่า ธรรมดาก็จะคุ้มค่าเหมือนกัน Express ตอนนี้ยัง กดได้อยู่นะคะ พิกัดเสื้อได้ไหม ตัวนี้หรอ เขาจื้อสักที่ไหนเนาะ จำไม่ได้ละ แต่ว่าน่าจะที่เชียงใหม่นี่แหละ อือฮึ ภาษาเยอรมัน <gasps> จริงเหรอ อะไร unexpected พี่ลีนาร้องเพลงแรป ไม่รู้ แต่เท่าที่ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ก็คือ unit หนูอยู่กับ ลาตินแล้วก็อยู่กับพี่ลีนา ด้วย ต้องมารอดูนะคะ จ่ายค่าเครื่องบินให้หน่อย เอาเท่าไหร่คะ จะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา ส่งความรักทางจิตใจไปให้พี่ ได้เลยอยากให้มาดูกันเยอะๆ แบบว่ามันดูสนุกดีอะทุกคน แล้วก็ ความรู้สึกเหมือน น่าจะความรู้สึกเหมือนกับตอน Request Hour ที่ ขึ้นร้องเพลงนี้มาแล้ว แล้วก็โดนตัดไปอีกอันนึง แต่ว่ามันก็จะได้แบบหลาย flavor ในรสชาตินี้มากๆ อะไรแบบนี้ พรุ่งนี้ Music Box ถ่ายวิดีโอได้ไหม ถ่ายได้แน่นอน 100% ค่ะ สามารถถ่ายได้เพราะว่ามันจะเป็นเพลงของลิขสิทธิ์ของทางบริษัทด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่ ส่งใจครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไป โอเค ก็ได้ก็ได้ น้องฟอว่าคุ้มก็คุ้ม หนูได้เจอพี่ก็คุ้มแล้ว <laughs> ต้องเป็น unit บันเทิงแน่นอน อาจจะเป็น unit บันเทิง <laughs> ไม่รู้ รอดูเอาเอง แต่หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ <laughs> เล่นคีย์บอร์ดแบบคือใจจริงตอนแรกอาจจะไม่ได้เล่น แต่ว่า <laughs> ครูให้เล่นก็เลยอ่ะเล่นก็เล่น <laughs> มีไฮบายไหม อ๋อ เออ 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 อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> จำไม่ได้ว่าเขาบอกว่ามีหรือไม่มี อันนี้ไม่ได้ไปแต่รองานอื่นได้ค่ะ ได้ เดี๋ยวยังมีงานอยู่อีกนะ เจอฟอร์ก็คุ้มค่าบัตรแหละ ให้รางวัลให้รางวัล <laughs> อันนี้พักผ่อนได้ค่ะ ก็หนูคิดว่าจะไลฟ์ให้ครบ 15 นาที แล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องเผื่อเวลาไปในการ fitting ชุด เพราะว่าหนูยังไม่ได้เลือกชุดเลย ใช่ มี fitting ชุดก่อนคืนนี้ แล้วก็อาจจะต้องรีบนอน เพราะว่าเสียงแห้งมาก ใช่ สรุปก็นอนไม่หลับเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็มี อะไรจะบอกก็คือหนูคิดว่าหนูเริ่มนอนหลับได้ ดีขึ้นแล้วแหละ ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าได้กลับมานอนเร็วมาก แต่ก็เริ่มหลับแล้วไป2รอบเลย เจอกันค่ะ คิดถึงน้องฟอครับ เฮ้ย นึกว่าลืมกันไปแล้ว ทุกคนแล้วหนูอ่ะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คือ นี่นี่อ่ะซื้อมะพร้าวทาร์ตมะพร้าวที่มันฮิตใน TikTok มากใช่ปะมากิน แล้วคือตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะกินเท่าไหร่ แต่พอสักพักเห็นนี่นี่กินแล้วก็เริ่มมีความอยากขึ้นมาประมาณนึง แล้วก็พอเหมือนมันรู้ว่าหนูแบบเห็นน่ะ มันก็ขึ้นมาในฟีด TikTok หนู แล้วก็กลายเป็นว่าหนูก็เริ่มอยากกิน หนูก็เลย ถามนี่นี่ว่า นี่นี่อันนี้ซื้อที่ไหนเหรออะไรอย่างงี้ เมื่อคืนนี้นี่ก็เลยลองให้ชิมชิ้นหนึ่ง คือหนูแบบหนูอยากจะ crazy มาก คือมันอร่อยแบบ คือมันอร่อยมากจริงๆ คือซื้อที่เชียงใหม่ แต่หนูไม่แน่ใจว่ามันมีขายที่ไหนบ้าง แต่ว่าถ้าแบบทุกคนได้มาพรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ย ทุกคนลองไปหากินดูนะ มันชื่อว่า หนูพูดได้ไหมอ่ะ ถ้าเห็นบอลลูนนี้ลูบหัวหนูทีพี่ forever <laughs> แล้วได้กินช็อกโกแลตดูไบ คือ หนูถาม พี่ฟอถามน้องนานา เพราะว่าวันนั้นน้องนานากินใช่ไหม แล้วมันก็ขึ้นฟีดมาเหมือนกัน ก็เลยถามว่ามันอร่อยไหม น้องนานาบอกว่ามันเหมือนช็อกโกแลตดัง ยี่ห้อหนึ่ง <laughs> ที่มันเหมือนข้างในมันจะเป็นเวเฟอร์อะไรเงี้ย หนูก็เลยถามว่ามันแบบมันรู้สึกพิเศษกว่าอันอื่นไหม น้องนาก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกพิเศษขนาดนั้นพี่ หนูก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อช็อกโกแลตยี่ห้อดังอันนั้นมากินดีกว่า เพราะราคาถูกกว่าด้วย ใครรู้บอกแทน ใครรู้พิมพ์ใต้ข้างล่างให้ด้วยนะคะ รักน้องฟอนนะคะ รักเหมือนกันค่ะ พี่ฟอซื้อมาฝากพิกัดตาลก็ได้ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นซื้อที่ไหน แต่ว่าคือน้องมีนเป็นคนพานีนี่ไปซื้อเมื่อวาน ใช่ หนูก็เลยไม่รู้ว่า เอ้ย นี่ไง นี่ไง ของคนเนี้ย ของปอมอปามี่ ใช่ ใช่ ทุกคนอ่านคอมเมนต์คนนี้ <laughs> อ่านคอมเมนต์คนนี้ได้เลย เพราะว่าอันนี้เป็นชื่อของจริง ใช่ เคยไปร้านเจนิสหรือยัง หมายถึงกินปะเหรอคะ เคยไปแล้วค่ะ เพราะว่าวันนั้นมีพี่ออมกับพี่ลีนา นัดไปกินข้าวด้วยกัน ใช่ ก็เคยได้ไปกิน แล้วคือจะบอกให้ว่าร้านเจนิสอะเนื้อลิ้นอะลิ้นวัวอร่อยมาก แต่ว่าคือพี่ออมอะป้ายยาอะไรนะ มันปูอะมันแต่หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันแบบมันจะออกทะเลทะเลนิดนึง แต่คือพี่ออมชีกินไปตั้ง2กระดอง <laughs> หนูก็เลยแบบโอเคชีน่าชอบจริงๆ เคยไปร้านน้องเพลินหรือยัง ร้านน้องเพลินรู้ว่าน้องเพลินมีร้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเคยไปหรือเปล่า ตอนนอนอย่าคิดเยอะ คิดถึงแค่เราก็พอ นอนไม่หลับเลยทั้งนั้น <laughs> หลับเฮียวายวายเปิดช่องทางรวย <laughs> กระซิบรถโชว์จังหวัดที่ไปได้ไหม คือถ้าสมมติว่านั่งรถจาก ที่นี่เชียงใหม่ไปถึงจังหวัดนั้น จะนั่งประมาณ 5-6 ชั่วโมง และหนูต้องนั่งรถตู้ไป หนูไปได้แค่นี้ <laughs> หนูไปได้แค่นี้ <laughs> ข้าวผัดกระเทียมอร่อย กินแล้ว ข้าวผัดมัน เอ้ยใช่วันนั้นกินข้าวผัดมันเนื้อไม่ได้กินอันนี้ ใช่ เคยไปมาก่อนไหมคะ เหมือน CGM จะไม่เคยไปมาก่อนค่ะ CGM ไม่เคยไปมาก่อน แต่ว่า BNK เพิ่ง เหมือน BNK ไปมาแล้ว เพราะว่าเหมือนมันน่าจะเป็นห้างที่เพิ่งเปิดใหม่ อือฮึ พิษโลก ไม่ใช่ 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 ถ้าจากกทม จากกทมเหมือนจะประมาณ3ไม่ก็4ชั่วโมงมั้ง ไม่ใช่พิษณุโลกมา ไม่ใช่พิษณุโลก เอ๊ะ ทำการคืนเงิน52บาท คืนทำไมอะ เมื่อกี้ก็จ่ายตังค์อะไร งง อืมอืม อือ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 นั่นแหละ อือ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  อือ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 อันนั้นแหละ ทุกคนอย่าไปบอกใครนะว่าหนูบอกอะ คือเพราะหนูจะแก้แล้วหนูก็พูด <laughs> พอจะแก้แล้วก็เลยพูดออกไป แหละ นั่นแหละทุกคน เข้าใจนะ รู้กันแค่นี้ รู้กันแค่นี้นะ รู้กันแค่นี้นะ ไม่ใช่นครปฐมนะ นครอีกนคร <laughs> แล้ว stage น้องฟอร์ช่วงไหน อยู่ช่วงต้น อยู่ช่วงต้น ของตุลา อือฮึช่วงต้นตุลา ต้นแบบต้นหลังหน่อย โอ๊ยหนูไม่รู้จะบอกทุกคนยังไงดี เพิ่งมาครับตอบเวลาหน่อย มาเจอหนูพรุ่งนี้สิ stage จะมีโอกาสได้ฟังโทโมดาจิไหม ต้องรอดูค่ะ แต่ว่ามันจะเป็น stage ที่หนูอยากเป็นคนแบบทำขึ้นมาเองอะไรอย่างงี้ใช่ อยากเป็น produce แต่มันหนักมากเลย หนูก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าก็กำลังจะถาโถมเข้ามากับโรดโชว์ด้วย เพราะว่าไม่โรดโชว์ก็พี่ลีนาถามว่า <laughs> อยากคิด setlist ไหม ก็เลยเพิ่งส่งไปให้พี่ลีนาว่า โอเค ถ้าเป็นประมาณนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ ใช่ มีฟอร์จิกกี้ไหมครับ จะให้ หนูคงจะเขินตัวเองมากๆ ฟอร์จิกกี้มันน่าจะแปลกๆป่ะฟอร์จิกกี้มันโกงโน้ตไหมฟอร์จิกกี้ แต่ภาพเหมยจิกกี้ยังติดตาหนูอยู่เลยทุกคน เหมยจิกกี้เป็นอะไรที่แบบ คืออยู่ๆหนูก็กลายเป็นแบบ ว้าวอย่างเงี้ยแบบ ฝากโอชิเบะค่ะ โอเคค่ะ รู้แล้วรู้แล้วว่าชอบ ว่าอยากให้ขึ้นกับใครดี อ๋อวันนั้นปิ๊งมาถามว่าโอชิเบะไหมพี่ 4-1 <laughs> ถ้าจำไม่ผิด แล้วพี่หนูก็เลยถามว่าไม่ใช่4-1 3-1เขาก็ถามว่าใครกับจะพี่ขึ้นใคร ปิ๊งบอกว่าขึ้นกับแก๊งลิงอ่ะ หนูแบบไม่เป็นไร <laughs> พี่คนขำทั้งโชว์ก็เลยไม่เป็นไรแล้วกันอะไรเงี้ย ต้นหลังแล้วถ้าปลายเดือนเราไปไม่ได้ ไม่ใช่ปลายเดือน อือฮึ เหมือนถ้าในที่พิมพ์มาตอนนั้นน่าจะ ไม่ใช่ช่วงนั้น stage อาทิตย์ที่1หรือ2 <laughs> พอแล้วให้รู้แค่นี้แหละพอแล้วพอแล้ว ฝากลูกสาวไปโอชิเบะด้วยคน เขาจะยอมขึ้นหรือเปล่าแม่สาวคนนั้นน่ะ โอชิเบะกับแก๊งลิง <laughs> คือทุกคนมันจะเป็น feel นี่ปะ แบบว่า คุณครูแล้วก็มีเด็กแบบเด็ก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 แบบ <laughs> เด็กเด็กซนๆน่ะทุกคน อยากเห็นพี่ฟอร์เต้นรู้มือ คือหนูไม่รู้ว่าเขาให้ใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเขาให้ใช้ได้มันจะเป็นหนึ่งในเพลงที่หนูจะเต้นแน่นอน แน่นอนเพราะว่า มันเป็นเพลงเดียวและเพลงสุดท้ายที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร point หลักเขาเรียกว่าอะไร เป็นโกในการอยู่ใน48แล้วมันถูกแย่งไปแล้ว <laughs> หนูก็เลยคิดว่าโอเคหนูหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจริงๆ ใช่ stage iPad Kid เหมือนหนูกับนานาจะขึ้นนะ iPad Kid เนี่ยใช่ <laughs> อยากเห็นนี่ฟอร์โอ้โห มิตรภาพมะพร้าวเงี้ยหรอ <laughs> ลิงลุมแมวพี่ฟอร์ลองนึกภาพ <sighs> ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ตั้งเทมากเลย <laughs> ถ้าได้นะคะถ้าเขาให้ใช้ไม่รู้ว่าจะให้ใช้ได้หรือเปล่า โอชิเบะกับนานา <gasps> น้องนาจะเขินไม่น่า อยากเห็นฟอร์มิงด้วย แต่ว่าพยายามให้ เป็นความสมัครใจแล้วกันใน stage หนูถ้าใครอยากสะดวกมาขึ้นก็อยากจะให้มาอะไรอย่างงี้แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอาจจะเท่าที่คิดไว้นะคะก็อาจจะเป็น feel แบบมีความหลากหลายมากๆอะไรแบบนี้แบบมีโชว์ด้วยมีเกมด้วยหรือมีอะไรด้วยอย่างงี้ก็อยากจะให้แบบมันสนุกสนุกแล้วก็ไม่เครียดมากแล้วกันแบบเป็นกิจกรรมที่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็อยากจะทำแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆสะดวกที่จะทำกันก็จะให้ทำอะไรแบบนี้ ใช่ ฟอร์มีนมาก่อนการนานแล้ว <laughs> ฟอร์มีนเหรอฟอร์มีนน่าจะต้องเป็น unit อูโน่เหลาทอง เธอนั้นอยู่นี่อ้าวเธอนั้นอยู่ไหน <laughs> มีความหลากหลายทางชีวภาพถูกค่ะมีความหลากหลายทางชีวภาพทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนแต่ว่าจะลองคำนวณดูก่อนตอนนี้เริ่มถามไปแล้วว่ามีใครสะดวกมาขึ้นไหมอะไรแบบนี้ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะตอนนี้ยังไม่มี process อะไรขนาดนั้นใช่แต่ว่าถามไว้ก่อนแล้วแล้วก็มีเลือกวันไว้แล้วอะไรแบบนี้ ครับ โหวต for mean <laughs> มีมันจะขึ้นเหรอเนี่ย For all ครับฮะคือฮาเลมเลย <laughs> ฮาเลมเลย Oh my god อะไรก็ได้ขอน้องฟ้าสีขาวด้วย <laughs> Oh my god For me เจิ้นแคนดี้ขยี้ใจอู้เนี่ยคือมันแบบมันมีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเราจะมาบอก นะคะ ค่ะ <laughs> ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวหนูขอไป fitting ก่อน <gasps> พูดเยอะไม่ได้ด้วยตอนนี้ เจ็บคอ ใครมาพรุ่งนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้นะเจอกันพรุ่งนี้นะ มาดูน้องบายฮีโร่ภาษาไทยกันเถอะ แล้วก็มาดูเพลง ไปด้วยเลยให้บอกละบ๊ายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ใบ้ธีมหน่อยครับก่อนไปใบ้ธีมธีมอะไรอ่ะหมายถึงว่า งาน request อะเอ้ยไม่ใช่งาน Music Box นี่เหรอ เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ เพลงแดด มันบะหมี่เตอะ โดโซพะโซมาถึงภาคไหนแล้ว น่าจะจบอันแรกแล้ว21ใช่ไหมเหมือน21 EP ถ้าจำไม่ผิด ชุด ก็ เป็นชุด คือเพลงที่เป็น unit อะมีแล้วเพราะว่าคิดว่ามีธีมแต่ว่าเพลง My Hero เนี่ย ยังไม่ได้คิด <laughs> ยังไม่ได้คิดเลย ว่าจะใส่ชุดอะไรเพราะว่า มันจะมีเวลาเปลี่ยนชุดค่อนข้างน้อยก็เลยไม่ได้อยากให้แบบทุกคนรอนานอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าก็ คงจะเป็นสไตล์ พี่ปันค่ะ <laughs> ใช่เพราะว่าเพลงมันเท่ เพลงมันร็อกแล้วก็ อีกเพลงหนึ่งก็เป็นคิดว่ามันก็จะ ดูแบบเป็น feel แบบหมาเด็ก <laughs> คิดถึงเยอะแต่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโถ ไอเด็ก เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ Black or white I think it's a white maybe white in แบบ earth tone kinda I don't know I guess มีเวลาคิดหนึ่งคือเนี่ยมีเวลาคิดเท่านี้แหละต้องไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ บาย เจอกันพรุ่งนี้นะ